จำได้ว่าเราไปบอก grammy ว่าขอขึ้นค่าตัวด้วย ปล่อยเพลงใหม่แล้ว แล้วก็ออกมาแล้วก็เพลงก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าเพลงอัลบั้มแรกอะไรเงี้ยไปขายแพงขึ้นอีก ก็เลยกลับเป็นว่าจากงานเยอะกลับเป็นงานน้อยเลย บวกกับกำลังจะหมดสัญญาพอดีด้วยนะครับ
ก็คือการลงทุนกับเราอ่ะมันขาดทุนว่าง่ายๆอ่ะพี่
ก็คือเอาง่ายๆว่าเพลงหน้าถ้าเกิดไม่มาแยกย้าย
สวัสดีครับ ผมโจProPluginนะครับ จากที่ก่อนหน้านี้เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์เจ้าของกิจการนะครับ แล้วก็ content creator มากมายหลายคนไปแล้ว และในวันนี้ครับเราจะได้ไปเรียนรู้จากคนทำงานฝั่งดนตรีกันบ้าง แน่นอนนะครับในการที่จะก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินในประเทศไทย ชีวิตมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยครับ ความรักในเสียงดนตรีอย่างเดียวไม่พอแน่นอน วงนี้เริ่มต้นจากมีความรักในเสียงดนตรีเริ่มเล่นกับเพื่อน แล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาจนกลายเป็นวงระดับอาชีพ แล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาจนกลายเป็นวงดนตรีที่เป็นศิลปิน มีผลงานเป็นของตัวเอง แต่ระหว่างทางของเขาเนี่ยมันเต็มไปด้วยขวากหนามรอยแผลมากมาย เขาผ่านสิ่งเหล่านั้นมายังไง ในวันนี้พวกเราทุกคนจะได้ไปเรียนรู้พร้อมๆกันกับวง The Mousses ครับ และวงนี้เขามีเคล็ดลับในการรับมือกับความล้มเหลวยังไง วันนี้เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ตอนนั้นเกิดขึ้นจากผมเรียนที่เดียวกับจ้าครับเป็นเพื่อนกันที่ศิลปากรครับที่ผมเรียนมันเป็นคณะดนตรีอยู่แล้ว ซึ่งสังคมมันก็จะมีแต่แบบนักดนตรีหมดเลยรู้สึกวันนั้นก็รู้สึกว่าผมอยากจะทำวงดนตรีที่เราเห็นภาพว่าวงเราอยากเป็นลักษณะเนี้ยมีภาพอย่างเงี้ยมีเพลงแบบลักษณะนี้มีบุคลิกแต่ละคนแต่ละตำแหน่งลักษณะนี้ ก็เลยรู้สึกว่าอยากได้สมาชิกที่ taste เดียวกับเราด้วยถ้าเพลงไทยน่าจะเป็นช่วงแบบอินดี้เฟื่องฟูผมว่า reference วงไอดอลของพวกเราในยุคนั้นก็จะมีแบบ The Stroke King of Leon The Kooks เป็นแนวอังกฤษหมดเลย เป็นการรวมสมาชิกที่ตอนนั้นถ้าถามวงก็ค่อนข้างไม่ง่าย เพราะว่าผมกับจ้าเป็นมือกีตาร์ทั้งคู่ แล้วก็แบบเราต้องหานักร้องกัน ซึ่งภาพในหัวผมอะเราเห็นแล้วว่าอยากได้นักร้องแบบไหนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ใครก็ได้ครับ เพราะว่าตอนนั้นเราผมดีกว่าไม่ว่าผมแล้วกัน รู้สึกว่าวงอะวงดนตรีสักวงหนึ่งมันก็เป็นสินค้า packaging หนึ่งนอกจากเพลงที่ได้แล้วอะห่อมันต้องได้ด้วย ก็เลยรู้สึกว่าผมจะเรื่องมากนิดนึงครับวันหนึ่งจำได้ว่านั่งอยู่โรงอาหารอะไรเงี้ยกับเพื่อนกินข้าวอยู่ครับก็จะมี วงเพื่อนผมชื่อวงลาลาลันซึ่งแบบ เขาเป็นนักร้องวงนั้นอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกจ้าอยู่วงนั้น
หลายวงผมเล่น
อะไรแต่ว่านี่
มั่วซั่วไปหมดเลยผมว่า
ไปบิ้วออกมาแล้วนะไปบิ้วออกมาแล้วแล้วก็แบบเพื่อนผมก็บอก กูเอาไงดีวะ ไอ้เพื่อนผมไอ้ชื่อเบียร์มันก็บอกว่าไม่มึงก็ไอ้จ้าเป็นนักร้องไปเลยสักคนนึงอะไรเงี้ยได้กูว่าได้ก็มาประมวลผลตัวเองทีว่าจะเอาไงเพราะว่าตอนนั้นเราหานักร้องกันมาแล้วแล้วก็มันไม่ได้จริงๆมันไม่มีเลยอะไรเงี้ยครับก็ตัดสินใจวันหนึ่งที่ รู้สึกว่าจะเอาไงต่อแล้วเนี่ยก็เลยแบบอ่ะงั้นกูร้องไปก่อนก็ได้
ประมาณว่าคือเวลาที่ส่ง demo มันบีบเข้ามาแล้วกันอย่างนี้ดีกว่า deadline ส่ง demo เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะส่ง demo ที่ค่ายเพลงนี้วันนี้ต้องมีคนร้องแล้วถ้าไม่มีคนร้องก็คือไม่มีเพลงเสร็จไม่เสร็จไงเราเลยต้อง อ่ะเลือกมาคนหนึ่งเลย ได้เป็นเด็กร้องนำไปเลย
ก็เลยตัดสินใจอ่ะก็รวบรวมสมาชิกก็จะมีแบบยุคแรกก็จะมีแม็กเป็นมือกลองก็เป็นเพื่อนมหาลัยเราบาสมือเบส คนแรกก็รวมเป็น4คนก็ตั้งชื่อวงกัน ใช่ครับไม่สมหวังครับเพราะว่าไปออแล้วไม่ผ่าน คงแบบเล่นแย่มากเลยครับผมรู้สึกว่าแบบเขาไปออ2ทีนะแล้วก็สุดท้ายเขาไม่เอาอยู่ดีเลย พอดีเรามี เว็บของเราคือเว็บ MySpace ตอนนั้นที่เป็นแบบเว็บนักดนตรีที่เขาทำกัน The Mousses เนี่ยเอาเพลงลงไปซึ่งมันมีเพลงที่ผมแต่งไว้อยู่เลยตอนนั้นเลยครับตอนชื่อเพลงโอกาสครับแล้วก็เพลงชื่อเพลง Choice 2เพลงก็เลยเอาเพลงนี้เป็นเพลงวงแล้วก็มันมีประกวดดนตรีของค่าย Believe Record พอดีเพิ่งเปิดใหม่เลยเขาแบบกำลังหาศิลปินอยู่ช่วงนั้นอะไรเงี้ยเราก็ส่ง demo เนี้ยไปแล้วก็คัดถ้าเกิดได้เขาเลือกเนี่ยก็จะได้เป็นเขาเรียก compilation ร่วมกัน10วง10ศิลปินอะไรประมาณเนี้ยสุดท้ายเขาเลือกค่ายเขาเลือกเราแล้วก็ได้ไปอยู่ไปเซ็นศิลปินเป็นเซ็นสัญญามาอยู่ปีหนึ่ง4คนครับก็เป็นสมาชิกเซตนั้นเลยก็ได้ออกไป2เพลงแต่ในระหว่างนั้นน่ะช่วงกำลังจะครบสัญญาอะไรเงี้ยก็จะมีแบบพี่โน่ที่เป็นโปรดิวเซอร์ที่ Genie Records ตอนนั้น
พี่โน่เขาเห็นเราจากใน MySpace ครับมันจะมีชื่อเพลงเพลงหนึ่งมันจะเป็นเพลง Sweetheart แล้วเขาชอบ แล้วตอนนั้นคาบเกี่ยวใกล้หมดสัญญามี choice ตัวนี้เข้ามาให้เลือกเราเลยมาได้มาคุยกับพี่โน่ที่ Genie Records ตอนนั้นก็คือแบบอ้าวว่าเปลี่ยนโยกเลยตอนนั้นรู้สึกว่าเปลี่ยนสีเร็วมากผมจำได้ว่าแม็กพูดเลยว่าต้อง grammy ดีวะผมจำคำนี้ได้เลยแม่นๆเลยว่าแม็กเป็นคนพูดเลยว่าเฮ้ยต้อง grammy ดิ
ภูมิแม่งลาออกเลย <laughs> โคตรลิงเลย
แม็กคือมือกลองเรานะครับในจุดหนึ่งที่วงเริ่มมันมีการ campus แล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างแล้วแม็กเลยบอกว่ามีเรื่องต้องพูดกับวงเลยเรื่องนี้นะเปิดเรื่องนี้ขึ้นมาคือแม็กต้องขอลาออกขอออกจากวงเพราะว่าแม็กเป็นมือกลองภูมิจิตด้วยแล้วก็เป็นนักร้องวงซูเปอร์การ์เซตคราวนี้งานมันชนเยอะแม็กไม่สามารถเล่นอย่างนี้แล้วมันเลยบอกว่าไม่อยากถ่วงวงเลยให้หาสมาชิกใหม่จนสุดท้ายกลับมาณปัจจุบันก็คือได้ตามา
คือผมอ่ะเล่นดนตรีตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับตีกลองก็ตั้งแต่7 ขวบเล่นกับที่บ้านเป็นพี่น้อง4 คนผู้ชายหมดเลยก็คือจะพ่อจะจับเรียนคนละอย่างก็มีเล่นกับเพื่อนตอนม.ต้นม.ปลายคือประกวดในโรงเรียนส่งฮอตเวฟอะไรเงี้ยตามปกติของเด็กวัยรุ่นทั่วไปนะแล้วก็จนเพื่อนที่มาชวนเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยกูไปนั่งดื่มกับพี่จ๊ะเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาหามือกลองอยู่เขาอยู่วงนี้วงนี้เขาก็เปิดแล้วเปิดเราก็ฟังแล้วมันก็เราก็ไม่ได้ก็ปกติครับฟังเพลงปกติแล้วเขาก็ชวน แล้วเหมือนผมก็ไปเจอพี่จ๊ะที่ร้านอาหารก็นั่งกินกันแล้วก็พี่จ๊ะก็บอกว่าลองมาซ้อมกันดู
ไปแกะเพลงมาไปแกะเพลงมา
จำได้ ไปแกะเพลงมา2เพลงตอนนี้คือของผมเนี่ยจะอยู่คาบเกี่ยวระหว่างตอนที่วงอ่ะ จะมาเซ็นกับ grammy
ใช่ออกจาก Believe มาแม็กออกป๋าเข้านะเข้าจินนี่อย่างนั้นเป็นอย่างนั้นครับคือด้วยความตอนนั้นนะเราก็พูดตรงๆว่าเรายังเด็กแล้วเรายังคิดถึงแต่ว่าอะไรที่มันแบบดีสุดอะกูอยากไปที่นั่นอะอะไรแจ๋วสุดอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นน่ะ Genie Records โหแต่ละวงเราอยากอยู่ไงเพราะมัธยมส่งไม่เคยผ่านเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเราจีนี่แหละอะไรประมาณนั้นครับแล้วซึ่งนี้เราต้องไปคุยกับพี่เขาคือพี่บอลเขาก็น่ารักอยู่แล้วเขาก็ไม่แล้วแต่น้องๆอยู่แล้วแต่ใจเขาอะก็ประมาณว่าคือเอ้ากูเลือกมึงมาแล้วแล้วเอาสุดท้ายเอามึงโยกไปนู่นอะไรอย่างนั้นประมาณนั้นมากกว่าผมว่านะฮะ นั่นแหละคือขุมนรกแล้วเจอขุมนรกแล้วก็คือส่งไม่ผ่านส่งเพลงไม่ผ่าน
ใช่ใช่ใช่เป็นปีนะเป็นปี
ช่วงนั้นนะเขาให้ส่งเป็นอัลบั้ม8 ถึง 10ผมไม่แน่ใจว่ากี่เพลงนะจำไม่ได้แต่ส่งไปหลายเพลงจำได้พี่นิกตอนนั้นเป็น executive producer พี่นิกไม่เอาเขาบอกเลยโอ้โหนี่อะไรเนี่ยไม่ได้ตอนนั้นวันโมโหเลยคือพวกมึงอ่อนหูไม่ถึงกู พวกมึงกระจอกผมคิดอย่างนั้นคือเราจะคิดว่าเราเจ๋งอะประมาณนั้นแหละครับซึ่งมันไม่ถูกนะคือเราคิดว่าเฮ้ยโหเราแน่แนวเนี้ยมึงไม่ get หรอกแนวนี้คือแบบเชี่ยกาลาผมรู้จักไบตันปะเนี่ยเดอะคุกปะเนี่ยจะเคยฟังเปล่าอ่ะพูดจริงมันคือมันสมควรจะไม่ผ่านแหละอะไรงั้นแต่ตอนนั้นเราก็แบบไม่รู้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหวอเหมือนกันนะตอนนั้นนะ
ก็ มันจะคงมาถึงจุดหนึ่งที่แบบพี่นิกบอกลองปล่อยให้มันออกไปเลยเพลงหนึ่ง มันจะได้รู้ว่าเป็นไงอะไรเงี้ยเพื่อจะได้สลานเพลงแรกสลานแบบ
จราน
ไม่นะผม
ก็ไม่ค่อยดีนะ
สำหรับผมว่าไม่
ผมว่าก็แป๊กๆนะเพลงแรกสลานเลยครับพอพ้นสลานเราก็เอ๊ะนิดๆแล้วแหละแบบยังไงต่อ แล้วก็บวกกับที่บ้านน่าจะแบบว่ายังไม่เห็นอะไรอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าคงต้องกลับไปเรียนให้จบก่อนแหละ ก็เลยกลับไปเรียนแล้วก็พอเรียนจบเสร็จเราก็กลับมานั่งทำเพลงต่อเฮ้ยจะเอาไงต่อ วันหนึ่งจนจำได้ว่าผมก็กลับไปทำเพลงเหมือนเดิมแล้วก็มาส่งเพลงกับพี่โน่แต่โดยที่ว่าไม่ได้อัดเป็น demo นะวันนั้นอ่ะผมน่าจะยืมกีตาร์ใครสักคนในนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ร้องให้แกฟังเลยแล้วฟังไม่จบเพลงด้วยวันนั้นอ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วผมก็เอาอีกแล้วไม่ผ่านเลยวะเนี่ยโอ้แต่งมาเป็น10เพลงแล้วแต่ว่าเขาบอกว่าพอแล้วก็บอกว่า โอ้เพราะมากเลยอ่ะก็แบบรู้สึกแบบเอ้ยดีใจว่ะพี่โน่ชอบสักทีอะไรเงี้ยครับซึ่งเพลงนั้นมันก็ชื่อเพลงว่าเจ้าชายกับเจ้าหญิงนี่น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนอันแรกเลยครับ
ก้าวบันไดแรกที่เริ่มขึ้น
แต่ก็เริ่มแบบรู้สึกว่าเอ้ยเราเริ่มมีแบบแฟนคลับก็ช่วงแรกๆก็จะเป็นแบบงานแรกๆก็จะเป็นเหมือนเดินสายวิทยุไปตามงาน festival ที่ก็จะมีศิลปินหลายๆคนเล่นคนละเพลง2เพลงอะไรประมาณนี้ครับเหมือนเราก็ยังแบบใหม่มากเลยตอนนั้นเริ่มเห็นทางสว่างขึ้นบ้างแล้วผมก็ทำ demo ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็มีเพลงที่2จุดๆๆบ้างไหมอันนี้พี่นิกชอบผมจำได้ว่าอันนี้เพลงนี้พี่นิกชอบก็เลยปล่อยปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเพลงที่ตามน้ำกันมากับเจ้าชายกับเจ้าหญิงพอเข้าเพลงรักเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยตอนนั้นเครื่องติดแล้ว งานจ้างมีแล้วเริ่มมีงานจ้างมีอะไรแล้วครับแล้วก็จนมาถึงว่าเอ้ยเรามาทำเพลงอัลบั้ม2กันดีกว่า
อืม
ซึ่งตอนนั้นมันมีอลินเข้ามาด้วยแล้วนะ
อ่า
อลินมือ
พี่อลินคือมือ
คีย์บอร์ดอาซิน
<laughs> อัลบั้ม2ก็รู้สึกว่าตอนนั้นอยากวาง direction ให้วงมันดูแบบถ้าพูดเป็นสีก็คงเทาๆขึ้นอะไรประมาณนี้ครับอยากให้เพลงมันดูหนักแน่นขึ้นแล้วก็สีของเพลงมันก็คงแบบไม่ได้สว่างขนาดอัลบั้มแรกอะไรแล้วก็ออกมาเพลงแรกชื่อเพลงว่าความจริงจำได้ว่าเราไปบอก grammy ว่าขอขึ้นค่าตัวด้วย ปล่อยเพลงใหม่แล้ว <coughs> มั่นใจมากก็เขาก็แล้วแต่เราจะขึ้นกี่บาทก็ได้แต่ว่าสุดท้ายก็ถ้าขายได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะแล้วก็ออกมาแล้วก็เพลงก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าเพลงอัลบั้มแรกอะไรเงี้ยไปขายแพงขึ้นอีกก็เลยกลับเป็นว่าจากงานเยอะกลับเป็นงานน้อยเลยบวกกับกำลังจะหมดสัญญาพอดีด้วยนะครับตอนนั้นแล้วก็พี่นิกก็คงเรียกไปคุยอะไรแบบนี้
จำได้ว่าพี่นิกเรียกเข้าไปคุย แล้วมีกระดาษเป็นเหมือนข้อมูลของวงอะครับก็คือการลงทุนกับเราอะมันขาดทุนว่าง่ายๆอะพี่ แต่เราลองสู้กันอีกสักเพลงนะ
ก็คือเอาง่ายๆว่าเพลงหน้าถ้าเกิดไม่มาแยกย้าย
เครียดมากได้ว่าแบบยังไงดีวะแบบเพี้ยแม่งกูยังไงต่อแล้วจะเอาเพลงอะไรวะเนี่ยที่โชคดีที่ว่าพี่จ้าช่วยชีวิตเลย
เป็นเพลงที่ผมเขียนแต่เพลงนี้ผมเขียนมาก่อนหน้านั้นแล้วประมาณปีสองปีปีสองปีก็คือเจ็บที่ต้องรู้
เอาจริงตอนปล่อยไปก็ไม่ได้มั่นใจอะไรว่ามันจะดังเลยแต่พอมันมาแบบว่า
3 วันกูจำได้เลยว่าเขาทำกระแสเลยคือวิทยุทุกที่จะพูดเลยว่า3วันล้านสมัยนั้นเขาจะแข่งกันทำเพลงล้านให้เร็วที่สุดล้านวิวอ่ะ จำได้ว่าวงประมาณ 3-4 วันวันแรกเข้าสลานเลยที่ปล่อยไปเป็นปีๆผมจำได้สลาน 200,000 ปล่อย10 ปีก็ยัง 200,000 เดี๋ยวต้องรู้ว่าวันเดียว 200,000 เลย
แล้วก็เหมือนแบบพี่ๆเขาก็แบบเอ้ยมาแสดงความยินดีเอ้ยยินดีด้วยนะอะไรเงี้ยเฮ้ยวิวโอเคนะอะไรเงี้ยแบบ
แต่ตอนนั้นเรายังไม่คิดว่าดังชัวร์
ยังไม่ได้คิดผมไม่ได้คิดเลยก็แบบ
แต่ยังดีที่แบบเริ่มชมแล้วใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อะไรเงี้ย
เพลงมัน success ก็เราก็รู้สึกเฮ้ย เนี่ยเราทำเพลงแบบเนี้ย ทำอีก
ตอนนี้หนักกูแล้วทำได้เลย แม่งมาเดินมาเลย
เขียนอีกเพื่อนเขียนอีกเขียนอีก
มึงเขียนเลยยาวๆผมจำได้เลย
แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย อะไรที่มันสำเร็จอะเราก็ทำแบบนี้ไปดิเราจะไปทำแบบอื่นทำไมวะก็แบบนี้คนซื้อนี่หว่าทำสินค้าเนี้ยคนซื้อ
แต่ว่าที่พูดให้ฟังก็คือแต่ที่ต้องรู้เนี่ยมันทำให้เห็นเลยว่าแมสเป็นอย่างนี้เว้ยสำเร็จเป็นอย่างนี้
มันพา
ไปได้ทุกจังหวัดร้องได้หมด
เขาเรียกว่ามันพาหลอกไปที่ที่เราไม่เคยไปเลยเขาเรียกว่าเราก็แบบเริ่มเปิดใจที่จะไม่ต่อต้านคำพูดคนอื่นอะไรเงี้ยตอนแรกจะแบบไม่ฟังใครอะไร
พอหลังจากที่ต้องรู้ที่ตาบอกเมื่อกี้ลินกับบาสขอออกโอเคคือเหมือนลินกับบาสก็อยากทำเพลงที่อีกแนวหนึ่งแล้วกันนี่คือจุดเปลี่ยนที่หากลับเข้ามา
กดดันครับเพราะว่าตอนที่เข้ามามันเป็นช่วงที่ผมแบบก่อนหน้านั้นผมไปทำงานละไปทำงานออฟฟิศแล้วเป็นค่ายเพลงอยู่ค่ายหนึ่งตอนทำดนตรีอ่ะต้องบอกเลยว่ามันรายได้มันไม่แน่นอนครับมันขึ้นอยู่กับว่าความนิยมหรือสถานการณ์บ้านเมืองอะไรต่างๆอย่างช่วงน้ำท่วมอ่ะกีดา ยุบวงคือช่วงน้ำท่วมเพราะว่าไม่มีงานทำให้แต่ละคนก็แบบต่างคนต่างคิดแล้วว่าอนาคตชีวิตต้องทำอะไรพอเขาไปคิดมาได้เนี่ยมันก็ ต้องแยกย้ายใช่ไหมก็พอ The Mousses ต้องการมือเบสทาบทามมาบอกว่าโอเคอันนี้ก็คงเป็นแบบมันควบคู่ไปได้นะแต่พอทัวร์เยอะเนี่ยผมก็ต้องเลือกละผมก็ไปลากับพี่ที่บริษัทว่าขอบคุณครับที่ให้โอกาสทำงานนะแต่ว่าตรงเนี้ยผมคิดว่าผมไปกลับไปทางเดิมดีกว่าโอเคเขาก็เข้าใจแล้วก็โอเคแยกย้ายกันผมก็เข้ามาตรงนี้มันจะมีจุดที่กดดันก็คือช่วงนั้นผมห่างการเล่นไปเยอะแล้วต้องกลับมาซ้อมใหม่
ครับอย่างหนึ่งที่เห็นเลยครับมีความตั้งใจสูงมากแล้วคือเป็นคนตั้งใจเวลาเป็นคนทำอะไรแล้วต้องทำจริงจัง
ผมมองว่าตอนนั้นนะที่คิดนะ The Mousses มีศักยภาพที่ดีมากในสายตาคือแบบเราก็เห็นอะไรมาเยอะพอเห็นว่า The Mousses โอเคทำเพลงแบบนี้ปัจจุบัน The Mousses ทำเพลงแบบนี้5ปีอยู่แน่ๆ เราไม่เดือดร้อนแน่ๆ5ปีจะต่อไหมเดี๋ยวโอเคถ้าเขาคงแนวคิดนี้มันมีทางไปต่อแน่ๆมันน่าเสี่ยงน่าลอง หาข้อผิดพลาดก่อนครับแต่ส่วนตัวผมอาจจะคิดว่าเอ้ยเรารอบคอบแล้วนะ เรามองแบบ ทุกองศาละแต่มันจะต้องมีอะไรที่ผิดอยู่กลับไปหามันให้เจอแล้วก็ก่อนจะขยับตัวอีกครั้งก็คงต้องคิดองศานี้ด้วยส่วนจะจมกับมันนานไหมผมเคยจมเป็นคนที่เคยจมกับความผิดหวังเยอะมันก็ไม่ได้ช่วยต้อง move ให้ไว เปลี่ยนตัวเองให้ทันเหมือนแบบสมัยนี้เขาจะบอกว่ามันต้องไวนะ ปลาเล็กก็ได้แต่ว่าขอให้ว่ายไว ดีกว่าปลาใหญ่แต่ว่าอืด
คือถ้าสิ่งนั้นที่เราทำอ่ะเราแบบเรารักมันหรือว่าเราชอบมันมากๆอ่ะถ้ามัน fail อ่ะผมก็จะไม่ค่อย fail มากแต่ถ้าสมมุติว่าสิ่งนั้นที่ทำออกไปอ่ะเราเห็นแล้วว่ามันมีสิ่งที่เราไม่ชอบอยู่อ่ะแต่มันต้องจำเป็นที่จะต้องออกไปอ่ะ แล้วมัน fail อ่ะโหมันนั้นคือจะแบบ มันจะแบบ fail มากๆอะไรเงี้ยครับ
คือเดี๋ยวขยายความจากตาได้ครับคือผมจะเป็นแบบนี้จริงๆเพราะว่าเราทำอะไรอย่างมันไม่รู้เราจะเฟลหรือไม่เฟลอะไรใช่ไหมแต่ก็อย่างน้อยถ้าสิ่งที่เราทำไปเรา happy กับมันเราไม่ฝืนมัน เป็นธรรมชาติของเราอะไรเงี้ยต่อให้ fail ผมก็จะไม่ได้ fail นาน ก็ต้องแบบเดี๋ยวก็คงมีทางอื่นมาอะไรเงี้ยมันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับแต่ว่าตอนนี้กำลังทำงานในยึดลักษณะที่ว่าจะไม่ฝืนหรอก ไม่ฝืนความรู้สึกแบบต้องทำสิ่งที่ไม่ happy
ผมจะเป็นเรื่องความกดดันมากกว่าอย่างหนึ่งเลยคือแต่ก่อนผมอัลบั้มที่2ผมเขียนเราเคยเขียนเพลงสำเร็จพอเราเขียนเพลงแล้วมันไม่สำเร็จเนี่ยเราเฟลเพราะว่าเราทำให้เพื่อนซวยไปด้วยแต่ส่วนการเปลี่ยนแปลงอะไรความคิดของผมมันจะเปลี่ยนไปจากตอนสมัยเด็กมากผมจะเป็นยังไงก็ได้ที่เติมเต็มเพื่อนให้เพื่อน happy อ่ะผมพอใจแล้วถ้าวันนี้บอกกูจะลูกทุ่งเอาก็แล้วแต่มึงกูลูกทุ่งก็ได้พรุ่งนี้ไม่เอาแล้วกูแจ๊สเอากูมึงก็จะกูว่าแจ๊สได้กูได้หมดอ่ะกูก็ไงก็ได้แต่ขอให้เพื่อน happy กันมีความสุขกันแล้วคุยกันแล้วว่าโอเคกันนะเอาก็โอเค
บอกเลยว่า reference นี้มาจากอาจารย์เฉลิมชัยครับเพราะว่าลูกศิษย์ทางจิตวิญญาณของแกเลยอาจารย์เฉลิมชัยก็จะบอกว่าไอ้กระจอก ไอ้ความ fail ไอ้กระจอก กูจะฆ่ามึงอะไรมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกมันรู้สึกแบบพอพูดอย่างนี้เป็นดังๆเออว่ะฮึดเว้ยกลายเป็นความเฟลคือเหลือตัวแค่นี้ตัวเล็กมากเลยเราแบบมีตัวตนขึ้นมาทันทีเลย
จริงๆมันก็มันเฟลมันก็ดีอะมันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะอะไรเงี้ยแต่ก็เฮี้ยเบาๆหน่อยก็ได้ ค่อยๆมันคือก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันบางที
อย่ามาบ่อยเกิน
มึงค่อยๆดิเฮี้ยมาทีละรอบอะไรอย่างนั้นมากกว่าครับใช่
ถ้าให้ตอบแบบในความรู้สึกเลยอะผมก็คงนั่งมองแล้วก็แบบแค่ถอนหายใจถ้าในความรู้สึกจะ ให้พูดอะไรกับ ความ fail ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยไม่มีอะไม่มีเลยจริงๆเพราะว่ามัน fail อยู่แล้วอะคือจะไปคุยอะไรหรือว่าไปพูดอะไรผมยังนึกไม่ออกมั้งนะตอนนี้ผมก็คงได้แค่แบบยิ้มนิดๆแล้วก็ถอนหายใจเหมือนสิ่งที่มันผ่านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็คงเป็นว่ามาอีกแล้วเหรอมากินข้าวเหรอกินเสร็จแล้วก็กลับไปเนาะอะไร มันจะมามันก็มาเราไม่รู้วันนี้เราตัดสินใจจะทำอะไรสักอย่างมันขึ้นอยู่กับว่าเราคิดยังไงแต่พอเราคิดผิดมันก็คือความเฟลตามมาเนี่ยกลับไปพรุ่งนี้มาใหม่ก็ได้แต่มาอยู่นานแค่ไหน1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง กินข้าวเสร็จแล้วก็กลับไปแล้วกันแล้วค่อยมาใหม่
เป็นเพื่อน
ไม่เอา
โอ้ยยังไงมันต้อง <laughs> ถ้าคุณเหมือนเป็นครอบครัว
เพื่อนนี่ค้างมากเลยนะ นอน ค้างเลยนะมันอยู่ยาวเลยนะ
บางทีก็อยู่ยาวค้าง3 วันอะไรอย่างเงี้ย
เอาสู่ผมคือนอน เขานอนผมนี่คือ นอนอยู่บ้านใช้เวลากับคนที่เราอยากอยู่ด้วยให้คุ้มกับทุกวินาทีที่เหลืออยู่ happy แล้วมีกิน มีเตียงให้นอน มีน้ำให้อาบพอแล้ว
น่าจะเหมือนกันนะผมว่าใกล้เคียงนะผมว่าความแบบเรียบง่ายความแบบไม่ได้หวือหวาหรืออะไรมานั่งนึกตัวเองแบบทุกวันนี้ก็ไปเที่ยวอะไรก็ไม่ค่อยได้เที่ยวอะไรนะ
อืม
นี่เราก็แบบว่ากลับเป็นกลายแบบอยากอยู่บ้านอะไรเงี้ยครับไม่ได้แบบไม่ได้อยาก
บ้านเปิดทีวีดูเลยชิลชิบหายเลยโคตรมีความสุขเลยเนี่ยที่สุดแล้วสุดยอดสุดแล้ว
ไม่ได้ นอนสบายๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่กลับมาเจอแม่แม่สบายดีพ่อแข็งแรงดีอะไรเงี้ย
สุขภาพดี
ว่าดีเจอเพื่อนเจอฝูงอะไรเงี้ยมันก็แค่นี้เลยครับแค่ตอนเนี้ย
ใช่
คือมันเหมือนพอยิ่งโตมากขึ้นมันก็แบบมันอยากให้คนรอบข้างเรามีความสุข ด้วยมั้งครับมันไม่ใช่แค่ตัวเราแหละ
เออ
แต่ก่อนเราก็ไม่เชื่อนะ
ได้เลย
มันเหมือนว่าแต่พอเราโตมากขึ้นอ่ะเหมือนเราแบบมองพ่อแม่มองพี่น้องหรือว่ามองหมาในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่อยากให้แบบคนรอบข้างมีความสุขเราก็มีความสุข
อืม โคตรใช่โคตรยิ้มเลยเวลาเห็นเพื่อนเราได้ดีอ่ะ
ความสุขถ้าเป็นส่วนตัวผมขอแค่แบบกินข้าวอิ่มนอนหลับได้แล้วเดี๋ยวมีเงินใช้มันจะตามมาเอง
อืม
เพราะว่าในช่วงที่แบบจิตตกหรือว่ามีความเครียดจะกินข้าวไม่ลง มันจะนอนไม่ค่อยได้
อืม
ตรงนี้มันจะทุกข์มากเลยครับแล้วมันจะทำให้เราสมองคิดอะไรไม่ออกขอแค่แบบถึงเวลากินข้าวเช้ากลางวันเย็นกินได้ตกค่ำ นอนเป็นเวลาที่มันดีนอนหลับได้สบายตื่นมามันก็มีแรงทำอะไรต่อ
สวัสดีครับ พวกเรา The Mousses ครับ ตอนนี้นะครับก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ ปัจจุบันนะครับก็ชื่อเพลงว่าไม่เสี่ยงไม่รวยนะครับ ลองไปติดตามก็ได้แล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่ Facebook นะครับ Instagram หรือ TikTok YouTube ก็ YouTube Genie Rock นะครับผมไปฟังเพลงก็ได้
และในวันนี้นะครับหลังจากที่เราได้ฟังการสัมภาษณ์ของวง The Mousses ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆได้เรียนรู้อะไรกันบ้าง สิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะครับในวันนี้ก็คือว่าข้อแรกเลยนะครับ ผมเคยได้ยินคำพูดหนึ่งแล้วผมนึกถึงวงนี้ขึ้นมาทันที ก็คือ ถ้าเราไม่หยุดสักอย่าง มันก็ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งเราได้ในการเดินหน้าสู่เส้นทางแห่งความฝันครับ และวง The Mousses ก็ได้พิสูจน์สิ่งนี้ให้กับเราเห็นนะครับ ระหว่างทางเนี่ยเขามีการปรับตัวเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมาชิกในวงการปรับเปลี่ยนแนวทางดนตรีของตัวเอง และอะไรอีกหลาย ๆ อย่างการโดนปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่าเขาก็ยังไม่หยุดครับ เพราะว่าเขาเชื่อและเขารักในวิถีนี้จริง ๆ นะครับ อันนี้คือข้อแรกที่ผมได้เรียนรู้ ข้อที่2นะครับที่ผมได้เรียนรู้ก็คือ ถ้าเราทำแบบเดิม เราก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิม แต่สิ่งที่ The Mousses ทำครับเขาได้พยายามเปลี่ยนวิธีครับ อย่างแนวเพลงที่เขาเคยคิดว่ามันไม่ใช่ตัวตนเขาหรือมันอาจจะไม่ใช่แนวทางของเขา เขาก็ได้ลองเปิดใจปรับเปลี่ยนบางอย่าง จนสุดท้ายมันก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินชื่อดังได้ในท้ายที่สุดนะครับ อันนี้คือ 2 ข้อที่ผมได้จาก The Mousses ในวันนี้ เพื่อนๆล่ะครับ ได้อะไรกันบ้าง ถ้าได้เรียนรู้ตรงไหน อย่าลืมนะครับมาแชร์นะครับในคอมเมนต์นะครับทุกช่องทางของเราได้เลยว่า เพื่อนๆได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างในวันนี้ เรามาร่วมกันสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ดีกันครับ วัตถุประสงค์ในการทำโคตรเฟลของเราก็คือการสร้างสังคมที่ดี สังคมแห่งการเรียนรู้ สังคมที่ร่วมกันเป็นกำลังใจเป็นสังคมเชิงบวกให้แก่กัน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมและทีมงานไม่ค่อยสบายใจครับ เมื่อเราเห็นในคอมเมนต์ของโคตรเฟลในหลากหลายช่องทางเนี่ย ผมก็ต้องพูดตรงๆว่ามันมีคอมเมนต์ที่อาจจะมีความด่วนตัดสิน มีความไม่ให้เกียรติและมีความซ้ำเติม โดยที่ใช้อารมณ์ ผมเห็นด้วยมากๆนะครับ เราทุกคนเห็นด้วยมากๆกับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมีเหตุผล แต่ถ้าเกิดเราไปสะกาฟาดด้วยอารมณ์อย่างเดียว ไปกระแทกใส่คนที่คุณก็ไม่รู้จักเขาด้วย แล้วเราไปตัดสินเขาในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคำถามง่ายๆครับผมอยากจะชวนเพื่อนๆลองย้อนคิดกันดูนะครับว่าถ้าเป็นเราบ้างล่ะ แน่นอนทุกคนในชีวิตก็มีเรื่องราวในชีวิตเกิดขึ้นมากมาย ผิดบ้างถูกบ้าง ล้มบ้างเจ็บบ้างโดนกระทำบ้างกระทำใส่เขาบ้าง ในวาระแต่ละเวลามันก็มีหลายปัจจัยที่มันทำให้เกิดเรื่องราวเหล่านั้น คราวนี้มันแฟร์ไหมที่เราไปตัดสินคนคนหนึ่งจากคำพูดไม่กี่คำจากคลิปแค่ 10 กว่านาที 20 นาที โดยที่เราไม่ได้รู้จักตัวตนเขาจริง ๆ ผมเลยอยากจะเชิญชวนนะครับว่าให้สังคมโคตรเฟลเนี่ยเป็นสังคมเชิงบวก คอยสร้างกำลังใจที่ดีให้กับสังคม แต่ย้ำนะครับไม่ได้หมายความว่า เราวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้นะครับไม่ใช่เลยนะครับสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เลยอย่างเต็มที่แต่ให้มาเป็นวิพากษ์วิจารณ์โดยใช้หลักเหตุและผลครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้จะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดที่เราจะร่วมกันสร้างสังคมที่ดีให้เกิดขึ้นครับถ้าเพื่อนๆเห็นด้วยก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์คอมเมนต์แชร์และกดติดตามพวกเราด้วยนะครับอย่าลืมนะครับพวกเราก็ต้องการกำลังใจจากเพื่อนๆเช่นกันในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆเหล่านี้ออกมาให้กับเพื่อนๆครับยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับและอาทิตย์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครเดี๋ยวรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ